สวัสดีครับพี่น้องป้องปายมิตรหมอแคนพี่น้องแฟนหมอลำครับมื้อนี้เสนอเมนูครับข้าวผัดนะครับผม
ข้าวผัด
หมูสิ้นครับพี่น้องครับคือเก่าคือเดิมครับอยากหยังเฮ็ดกินเนาะพี่น้องเนาะครับขั้นตอนนี้ครับพี่น้องเฮาเตรียมผัดเตรียมเครื่องเคียงเรียบร้อยเฮาก็มาซอยหมูครับพี่น้องซอยหมูให้เป็นชิ้นๆเป็นแว่นๆน้อยๆนะครับบางๆนะครับกินง่ายๆครับพี่น้องแล้วก็สิมีผักครับพี่น้องครับบ่ว่าสิเป็นนะครับผักคะน้านะครับไข่เฮาเลือกเป็นไข่เป็ดครับบ่ว่าสิเป็นแครอทต้นหอมกระเทียมครับพี่น้องเฮาเตรียมพร้อมนะครับกระเทียมเฮาพร้อมแล้วเฮามาทุบครับฟังเสียงทุบพี่น้องเบิ่งฟังเสียงทุบม่วนบ่
นะครับ นะครับ
ของแซ่บอยู่กับผู้มักครับของมักอยู่กับผู้กินครับพี่น้องแล้วแต่ไผสิปรุงแต่งเอาเนาะพี่น้องเนาะมักเผ็ดมักนัวมักเค็มมักหวานครับพี่น้องแต่ละคนชอบไม่เหมือนกันนะครับหลังจากกระเทียมเราเตรียมเรียบร้อยครับเรามาซอยครับหอมหัวใหญ่นี่หอมหัวใหญ่ครับซอยเป็นแว่นเป็นแว่นน้อยๆนะครับพร้อมด้วยบักเขือเทศใหญ่ครับเฮ็ดคือกันครับเป็นชิ้นเป็นแว่นเป็นแว่นบางๆครับพี่น้องครับซอยไปเพื่อความกลมกล่อมนะครับ จักหน่อยนะครับขาดบ่ได้ก็คือกระเทียมแครอทนี่มาพร้อมแล้วแครอทเราก็มาเป็นชิ้นเป็นชิ้นครับนะครับเป็นแว่นยาวๆแล้วก็จั่งสับเป็นน้อยๆน้อยๆนะครับตัวนี้ผู้จัดการเพิ่นเฮ็ดเองครับพี่น้องบ่ได้ยากกับเพิ่นนะครับผมแต่ละมื้อตะเว็นจักสิกินหยังครับพี่น้องป้องปายครับคันคิดอยากก็เฮ็ดเอาครับคันแม่นว่าคร้านก็ไปนำตลาดคือว่านั่นล่ะพี่น้องครับอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วเราตั้งกระทะครับพี่น้องครับตั้งกระทะร้อนๆครับใส่น้ำมันลงไป
พอทำ
พอน้ำมันเดือดใส่กระเทียมครับพี่น้องที่เราตำเอที่เราทุบเนาะโอ๊ยตำว่าซั่นพี่น้องพอได้หอมเข้าที่ครับกระเทียมเข้าที่แล้วนะครับผมเราก็ใส่หมูสิ้นลงไปครับที่เราเตรียมพร้อมนะครับที่เราหั่นเป็นแว่นเป็นแว่นเรียบร้อยครับ หลังจากนั้นครับพี่น้องครับ คือเก่านั่นล่ะนะครับ ลูดไปลูดมาผัดไปผัดมาพอให้หมูเข้าความร้อนครับพี่น้องครับเริ่มแล้วใส่ไข่ครับไข่เราเลือกเป็นไข่เป็ดครับพี่น้องครับบ่ใส่หลายใส่สองหน่วยครับพี่น้องครับใส่เรียบร้อยเราก็
หมูครับ
นะครับคนๆๆๆฟังเสียงคนพี่น้องฟังเอาม่วนบ่บ่ม่วนคือฟังลำแหล้วเนาะพี่น้องเนาะหลังจากตีไข่ให้แตกครับหมูกับไข่นะครับมาคนใส่กันตัวบัดนี้พี่น้องครับนะครับให้มันเข้ามั่งเข้าเนื้อกันเนาะพี่น้องเนาะนะครับนี่คือแล้วแต่สูตรไผสูตรมักครับพี่น้องลงนั้นจักเอาผักคะน้าลงครับผักคะน้าลงนะครับผักคะน้าลงแล้วป่นใส่กันบักแครอทแหน่หอมใหญ่แหน่นะครับบักเขือเทศแหน่ป่นเข้าไปนะครับผมในช่วงนี้นะครับ พอเข้าที่เข้าทางผักกับหมูกับไข่เข้ากันแล้วตักข้าวลงครับพี่น้องครับตักข้าวลงข้าวนี่เราก็นึ่งเรียบร้อยนะครับผมนึ่งเรียบร้อยหนึ่งหม้อนะครับ หลังจากนั้นคลุกใส่กันหยุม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 มักไผมักมันนะครับถนัดไผถนัดมันครับพี่น้องครับเฮ็ดกินครับอยากหยังเฮ็ดกินครับพี่น้องครับผมนอกเหนือจากเวลาที่เจ้าของมันยากหลายๆบ่มีทุเวลาครับหลังจากนั้นครับใส่น้ำตาลนะครับเพิ่มความหวานเล็กน้อยนะครับผงนัวใส่หน่อยใส่หน่อยใส่หลายใส่หลายใส่หลายหมอยคูคือเก่านะครับต่อไปคือผงปรุงรสครับนะครับบ่ว่าสิเป็นนะครับซอสหอยซอสนะครับฝาเขียวนะครับหลังจากนั้นคนใส่กันครับพี่น้องครับให้มันคลุกเคล้าเข้ากันเข้าน้ำเข้าเนื้อเบิดซุอย่างนั่นล่ะพี่น้องเมนูข้าวผัดนี่มันบ่ยากครับสู่ผู้สู่คนเฮ็ดเป็นไงครับผมตอนสุดท้ายนะครับเรียบร้อยแล้วมาดูกันครับ
พร้อมเสิร์ฟครับพี่น้องครับ ข้าวผัดนะครับข้าวผัดหมูสิ้น แบบหอมห่วยๆเลยพี่น้องควันทวนๆมาดีกินน้ำกันครับ